สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นาเดียค่ะ
มินนะคะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะมาฉีดฟิลเลอร์นะคะที่ La Femme Clinic ค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อให้หน้าของเรานะคะดูละมุนขึ้นนั่นเองค่ะ
ในส่วนของตัวมินนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่ากังวลในเรื่องของใต้ตา ก็เลยอยากจะมาให้คุณหมอค่ะ ช่วยแบบว่าเติมสวยเติมเต็มให้
ส่วนนาเดียนะคะก็คือจะมาฉีดฟิลเลอร์ตรงช่วงริ้วรอยตรงนี้ค่ะ ก็เพื่อให้ดูแบบเติมเต็มขึ้นดูสดใสขึ้นค่ะ
เราสองคนก็เลยเลือกตัดสินใจมากันที่ La Femme Clinic เลยนะคะเพราะว่าได้ยินว่าที่นี่คุณหมอนะคะ
ใช่
ฝีมือดีเก่งค่ะ แล้วก็ทำแล้วถูกใจสาวๆแน่นอนค่ะ คุณหมอรู้ใจ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ฟิลเลอร์แท้ที่สามารถตรวจสอบได้แน่นอนด้วยค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะ เราไปลองดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณนาเดียนะคะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้คุณนาเดียมาปรึกษาอยากจะเติมฟิลเลอร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ บริเวณที่กังวลก็คือจะเป็นช่วงร่องแก้มอืม
ลองแก
ก็จะมีแบบร่องแก้มทำให้จะดูสูงกว่าวัยนิดนึงนะคะ เราก็จะเติมร่องแก้มทำให้หน้าเด็กขึ้น แล้วก็หน้าก็จะแบบละมุนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอยู่ได้นานไหมคะกับการเติมฟิลเลอร์
ก็จะอยู่ได้ประมาณหกถึงแปด เดือน แล้วก็จะสลายไปเองได้ตามธรรมชาติไม่มีตกค้างอะไรเลย ใช่ เพราะเราใช้ของแท้ค่ะ
แล้วหลังจากทำมีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ดูแลตัวเองได้ปกติไม่ต้องไปกดนวดคลึงอะไรค่ะ หลังจากทำเสร็จนี้ก็อาจจะตรงที่เป็นรูเปิดแผลเนาะ ก็อาจจะระวังแบบยังไม่ต้องไปล้างไปโดนไปทาอะไรตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แกะกล่องใหม่เลย ยังไม่เคยถูกเปิดใช้งานมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้ Neuramis Deep นะคะ ผสมลีโดเคนอยู่แล้ว ก็คือจะเป็นยาชานะคะ นี่นะคะ ก็จะมีใบผลิตภัณฑ์กับตัวฟิลเลอร์นะคะ หนึ่ง cc นะคะ ก็จะเต็มขึ้นมานิดนึงข้างนี้ แต่เนี่ยคือยังไม่เสร็จนะคะ ข้างเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเข็มเพื่อที่จะเติมตรงร่องนี้อืมใช่ค่ะ
อืม อ๋อเราจะเปิดข้างล่างขึ้น
มันก็จะตื้นขึ้นมา หน้าข้างนี้ก็จะดูแบบอิ่มกว่าใช่เต็มกว่าค่ะ
อืม เต็มขึ้น
นี่นะคะ แล้วก็เติมร่องแก้มไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างขวาเนี่ยก็จะดูเต็มขึ้นมา ดูมีน้ำมีนวลขึ้น หน้าดูอิ่มขึ้น แล้วก็เนี่ยมันก็จะดูเด็กขึ้นนะคะ ได้ เดี๋ยวเราไปเติมอีกข้างหนึ่งกันค่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการฉีดฟิลเลอร์บริเวณร่องแก้มนะคะ ทั้งสองข้างก็จะเห็นว่าหน้าดูเด็กขึ้นละมุนขึ้นค่ะ หน้าแก้มอิ่มขึ้นค่ะ ร่องแก้มก็จะหายไปค่ะ แล้วก็ถ้ายังไม่พอใจค่ะ ก็ค่อยมาเติมเพิ่มอีกได้ แล้วก็สักสองอาทิตย์มันก็จะฟูขึ้นนะคะ
อันนี้มั่นใจได้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นฟิลเลอร์แท้ค่ะ
ใช่ฟิลเลอร์แท้แน่นอนนะคะ เราใช้ของแท้นะคะ นิวลามิดดีฟ
อืม
ลิโดเคน ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีสแกนค่ะ สแกนดูได้ว่ากล่องยังไม่เคยถูกเปิดใช้ของแท้แน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอพอดีว่าที่หนูตัดสินใจมาทำที่ La Femme Clinic เนี่ยก็คือเพื่อนอะแนะนำมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ก็คือเพื่อนให้ความไว้วางใจในฝีมือของคุณหมอมากๆเลยแล้วก็เลยบอกว่าเออมาที่นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆหนูก็แบบ
ขอบคุณค่ะ
search หาหลายๆที่ดูอะไรอย่างเงี้ยจนตัดสินใจว่าเนี่ยแหละมาที่เดียวกับเพื่อนแหละโอเคที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเห็นจากที่เพื่อนทำไปแล้วรู้สึกว่าโอเคเลยสวยมากละมุนเชียก็เลยอ่ะมาตัดสินใจมาหาคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อยินดีค่ะ
ค่ะแต่ว่าหนูอ่ะมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าฟิลเลอร์ที่หนูกำลังจะฉีดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราสามารถตรวจสอบได้ไหมคะว่าเอ้ยเป็นฟิลเลอร์แท้แน่นอนนะอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยแบบเพราะหลายๆคนเขาก็จะชอบมีความวิตกกังวลในเรื่องนี้มากๆเลยใช่ไหมคะในเรื่องของแบบจะได้ของแท้หรือเปล่าจะแบบว่าแอบมีการแบบเปลี่ยนสับเปลี่ยนหรืออาจมีการย้อมแมวหรือเปล่าเพราะบางคนไปเจอมาก็คือไม่ใช่ของแท้แล้วก็เจอของไม่ดีมาใช่ไหม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะใช่ อันเนี้ยเราก็จะเป็นของแท้ผ่านอย.ไทยนะคะ ก็จะมีให้สแกน สแกนดูได้เลยว่ากล่องเนี้ยยังไม่เคยถูกเปิดการใช้งาน แล้วก็นี่จะมีแถบสติกเกอร์นี้นะคะ อืม ก็คือว่ากล่องมันยังไม่ถูกเปิดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สแกนไปเนี่ยก็จะเห็น
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวต่างๆด้วยได้เดี๋ยวลองสแกนดูได้เลย
อืม เดี๋ยวหนูลองสแกนดูละกัน อ๋อ ก็คือมันก็จะขึ้นหมดเลยใช่ไหมว่าสิ่นค้าตัวนี้ก็คือยังไม่ถูกเปิดใช้งานสั่งซื้อจากบริษัทไหนสำนักงานไหน่เป็นผู้ผลิตจัดจำหน่ายเรียกว่าครบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ แน่ใจได้เลยว่าสินค้าแท้ผ่านอย.แน่นอนค่ะ
ก็คืออย่างตัวเลขข้างกล่องวันผลิตวันหมดอายุหมายเลขสินค้าทุกอ่ย่างก็คือสามารถเทียบได้เลยว่าเป็นของ
ใช ใช่เช็คได้เลยว่าเหมือนกันตรงกัน
แท้แน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ่นใจสบายใจแน่นอนว่าเราได้ของแท้ชัวร์ค่ะ
ใช่ของแท้แน่นอนใช่ค่ะ ได้ งั้นพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะคุณหมอลุยเลยค่ะ
โอเค ได้ค่ะ เนี่ยมันก็จะแบบดูอิ่มขึ้นข้างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเติมฟิลเลอร์บริเวณหน้าแก้มแล้วก็ใต้ตานะคะ
ค่ะ
หนึ่ง cc โดย Neuramis Deep นะคะ เป็นยังไงเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแบบแสบๆเฉยๆแค่นั้นอย่างเดียวแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ชิลเลยค่ะใช่
อืมอืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะค่ะ หน้าแก้มเนี่ยมันก็จะเต็มขึ้น อืม หน้าก็จะดูแบบอิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เออ ริ้วรอยเล็กๆก็จะจางลงค่ะ อันเนี้ยก็คือ หนึ่ง cc มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
แล้วอย่างนี้การดูแลรักษายังไงให้แบบว่าเขาอยู่กับเราได้นานแล้วก็อยู่กับเราได้แบบดีอะค่ะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ เอ่อ คือเบื้องต้นเนี่ยการปฏิบัติตัวหลังจากทำทันทีนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปโดนบริเวณที่เป็นรูเปิดเข็มเยอะ อย่าไปเพิ่งแต่งหน้าหรือไปทาอะไร เดี๋ยวกลัวจะติดเชื้อค่ะ แต่ว่า เออ หลังจากทำแล้วเนี่ยก็หลีกเลี่ยงพวกแอลกอฮอล์ความร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้มันสลายเร็วขึ้นค่ะ
อืมแอลกอฮอล์นี่นานไหมคะคุณหมอ
จริงๆมันก็ไม่ได้กำหนดหรอกค่ะว่านานเท่าไหร่ แต่แค่ถ้าทานบ่อยเงี้ยมันก็จะสลายเร็วขึ้น ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งดื่มดีกว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เงี้ยค่ะอืม
อืมค่ะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าหลังจากฉีดไปแล้วอะค่ะก็คือให้เราดื่มน้ำเยอะๆเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะให้มันฟูขึ้นเออ
อ๋อคือเขาจะฟูได้มากกว่านี้
ใช่ค่ะ เขาจะฟูได้มากกว่านี้ ชอบไหมคะ <laughs>
ชอบค่ะแต่ว่าจริงๆอะอยากได้แบบฟูแบบอยากได้นั่นกว่านี้
อืม อยากเติมเยอะกว่าอีก
ใช่แต่ว่าก็คือแบบอยากค่อยๆไม่ก้ล้าแบบฉีดทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได ค่ะ ค่ะก็ถ้าอยากแบบให้ได้มากกว่านี้เนาะก็เติมเพิ่มได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวลองกลับไปดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วถ้ารู้สึกว่ายังแบบอยากได้ยิ่งกว่านี้เดี๋ยวจะกลับมาหาคุณหมอให้คุณหมอดูแลให้เพิ่ม
อืม ได้ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากได้รับการดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบท็อกหรือฟิลเลอร์นะคะก็มาที่ La Femme Clinic ได้เลยค่ะมาเจอคุณหมอคุณหมอน่ารักมากแล้วก็จะบอกว่าคุณหมอมือเบามากๆอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือคุณหมอรู้ใจมากๆเลยค่ะว่าเราอยากได้ตรงไหนแบบไหนยังไงคุณหมอน่ารักมากอย่าลืมมาที่ La Femme Clinic นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย